เห็นว่านะคะในอำเภอสามพรานของเราค่ะ แต่ละชุมชนกันมาหลายครั้งแล้วนะคะ แล้วก็ทุกชุมวิถีชุมชนนะคะที่ได้น่าสนใจได้
คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลเมืองการต้อนรับท่าน และคณะผู้เข้าร่วมกิจกรรมโครงการเลือกวัดไร่ขิงพระอารามหลวง เป็นฐาน
ฝั่งแม่น้ำหนึ่งในหลาย ๆตำบล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแสดงภูมิปัญญาของเขาแสดงวิถีชีวิต และได้จำหน่ายชื่อเสียงของอำเภอสามพรานโดยเฉพาะอย่างยิ่งของฝั่ง เส้นทางนะครับได้มีโอกาสเข้า
เทศบาลเมืองไร่ขิง จำหลัดอบตบางเตย ชื่ออะไร ก็มีความยินดีนะสนับสนุนเต็มที่เลยอำเภอปัจจุบันนี้ นั้นโครงการนี้ต้องต่อเนื่องสดชื่นสุขีตลอดปีตลอดไปขอเจริญพร
ค่ะขณะนี้นะคะก็ถือเป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีชุมชนเชิญจะขึ้นรถนะคะ ทุกที่นั่งค่ะ เรา หอมหวานชื่นใจค่ะ ท่านใดนะคะที่ซื้อนะคะบัตรเพียงหกสิบบาทค่ะเปิดอย่างเป็นทางการแล้วก็คุ้มแล้วนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่จะไป
เกษตรสมบูรณ์จริงๆนะครับไม่มีอาคารพาณิชย์ไม่มีหมู่บ้านจัดสรรนะครับไม่มีโรงงานนะครับ แต่ช่วงนี้ระหว่างชีวิตเนี่ยของชุมชนเกษตรเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวท่านผ่านไปจะลองดูนะไม่มี
น้องหรือคนที่เรารู้จักนะคะจะร่วมเดินทางในช่วงสัปดาห์นี้นะคะก็เชิญ